ครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ร้านครัวถั่วแระแล้วครับ หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยแล้วก็เชียร์กีฬากันมาพอสมควรแล้ว ก็เลยพาสมัครพรรคพวกมาแวะทานข้าว ทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านครัวถั่วแระแถวสนามบินน้ำนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองนนท์เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับว่าเราจะมาเชียร์อะไรในร้านครัวถั่วแระถ่ายรูปได้นะครับ เชิญครับมา เดี๋ยวเราจะเข้าไป ทักทายลูกค้ากันที่ร้านครัวถั่วแระนะครับว่าวันนี้ท่านมาทานอาหารกันด้วยความอร่อยอร่อยหรือไม่นี่ อันนี้น้องเพิ่งมาสวัสดีครับ
นี่พี่เป้กุ้งเป็นอะไรจำได้ไหม
กุ้งเป็นวิทยาเหรอ
พี่เป้ที่สั่งของกันแล้ว ตอนนั้นนั่นแหละแถมยาสีฟันแถมพระแถมเต็มเลยน่ะ
อ๋อแล้วหมดหรือยังอ่ะ
หมดยัง
เอ้ยสั่งใหม่สั่งใหม่สั่งยาสีฟันเลย
เนี่ย
นะ
เนี่ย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 
ที่นี่ก็มีขายนะ
ก่อนเนี่ยวัดเพชรจันทร์ที่ของนั่นแหละ
โอเค ขอบคุณมากครับ นี่ตั้งโต๊ะไหน
ไม่รู้
มาใหม่ใช่ไหมเอาดูโต๊ะว่างๆดูโต๊ะว่างๆข้างในก็มีข้างในก็มี เอาเราเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเก็บรอเก็บจานก่อน
อาม่าอยากถ่ายแล้วแหละ อาม่าอยาก
อาม่า โอ้ยอยากจะไปดูหนังเรื่องอาม่าอยู่เนี่ย
สวัสดี โอ้โห
เพราะว่าทำให้น้ำหูน้ำตาไหล
ใช่เนี่ยดูทีไรนะหัวเราะ
หัวเราะนะไม่
ทำ ทำตลกเก่งเลย
ทำตลกเก่งนะ เออแล้วอ่ะ
<laughs> เนี่ย วันนี้อยู่สมุทรปราการมาถึงนี่
โอ้โหสมุด
บอกอยากจะไปเจอถั่วแระ
โชคดีนะเนี่ยมาเต็มยศเลยเนี่ย
มาเต็มยศเลย
ปกติไม่ค่อยได้มา
พี่
อ่าอาม่ามาอาม่ามาแต่หันหน้าไปทางโน้นอาม่า
อ่า อ่าจะจะ อ่าอ่า
นี่กำลังจะไปดูดราม่ามากๆเลยหนังเรื่องอะไรนะ
มาหลาน
ม่าหลานเหรอเออหลานม่าหลานหลานม่าหลานม่า
อ่า อ่าหลานมาหลาน
เออเขายังไม่รู้เดี๋ยววันนี้พาลูกพาหลานไปดูดีกว่า
ตอนนี้อ่ะ
เขาจะได้สำนึกบ้าง
อายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบสองแล้ว
โอ้โหแข็งแรง
นะเอาไหม
อืม
อาม่าเราแปดสิบเท่าไหร่
อาม่าเท่าไหร่แล้ว ได้ดูได้ดู
ไม่อยากทายเลขแปดเลยอยากจะเลขเจ็ดกว่ากว่า
โอ้
เจ็ดสิบเก้า
แปดสิบแปดสิบหก
แปดสิบหกโอ้โหอาม่าแปดสิบหกเอ้าอาหารถั่วแระเป็นยังไง
อ่า
เป็น
อะไร
ก๋วยเตี๋ยวเป็นยังไง
อร่อย
เออ
ทุกอย่างอร่อยหมด
ข้าวหมูแดงอ่ะ
อ่า
ข้าวหมูแดงหมูกรอบอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
เหมือนที่อื่นไหม
อร่อย
เหมือนที่อื่นอร่อยได้ยังไงเหมือนที่อื่นไหม
อ่าอ่า อ่าอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
อ่ะอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งอีก
อ่า อ่า
เอาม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 า
รูปหนึ่ง
นะอาม่าบอกอร่อยนี่ก็ร้านเขาก็ดังแล้ว
อ่า แล้ว
เออ
ฟังตัวและเลยเลยว่าบอกขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหนวันไหนต้องไปกินละ
อ่ะ อ่ะ นะ ขอบคุณครับอาม่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
อายุยืนยาวหมื่นหมื่นปี นะ อยู่กับลูกกับหลานนะเป็น
อ่าสวัสดีนี่ก็หมื่นหมื่นปี
เอ่ อทำคอนเทนต์ เออเออเออไม่ได้แต่งตัวมานานแล้ว
อ่า
เดี๋ยวสองวันมีงานเชียร์กีฬา ที่ สนามกีฬากองทัพอากาศตุปะเตมี ครับผมสั่งแล้วนะครับ อ้าวอย่างสั่งยัง เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่บะหมี่วุ้นเส้นนะครับมีหลายอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ รสชาติของเราไม่ต้องปรุงนะครับไม่มีเครื่องปรุงวางบนโต๊ะแม้กระทั่ง ข้าวหมูแดงหมูกรอบก็อร่อยมากทอดมันชั้นหนึ่งเลยนะครับมีหลายอย่างครับจดด้วยออเดอร์ ครับผมสวัสดีครับพี่ครับอร่อยนะโอ้โหสองคนสี่ชามห้าชามสุดยอดมากอร่อยไหมครับอร่อยครับอร่อยบอกต่อนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ร้านถั่วแระด้วยนะครับสวัสดีครับพี่
ไปเล่นไปเชียร์ที่ไหนมา
ไปเชียร์ที่ไหนมาวันนี้มาทำคอนเทนต์แล้วก็อีกสองวันวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่จะไปอยู่ที่สนามตูปะเตมี
อ๋อ
ท่านเจ้าคุณอรงกฎเนี่ยท่านเอาอดีตทีมชาติทั้งหมดเลยมาแข่งกัน
มีอะไร
ไม่ว่าจะเป็นทีมหญิงทีมชายไม่ว่าจะเป็นสโมสรกองทัพอากาศท่าเรือแล้วก็สมาของสมาของกรุงเทพธนาคารกรุงเทพแล้วก็
อ๋อ
สโมสรราชวิถี ทั้งอดีตทีมชาติทั้งหมดมารวมกันในวันนี้ นี่คือ ท่านเจ้าคุณอรงกฎท่านชอบบอลมาก
อ๋อ
ทุกบาททุกสตางค์ท่านดูแลหมด แล้วท่านมีสนาม สนามตูปะเตมีแล้ววันที่
กี่โมงอ่ะ
ตั้งแต่หกเก้าโมงเช้าเป็นต้นไป
โอ้โหร้อน
ชิงถ้วย ชิงถ้วยของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวกับพระราชินีนะ ใหญ่ไหมล่ะ
อ๋อ
ใหญ่นะ เออไปดูปิยพงศ์ไปดูอ่าอะไรอะ อะไรอีกคนนะ
ทีมซุปเปอร์เปอร์ตา
ใช่ซูเปอร์สตาร์ทั้งนั้นเลยที่จะมาในงานวันนี้ครับผมแล้วก็ขาดไม่ได้คือ
ทีมชาติรุ่นใหม่รุ่นเก่า
รุ่นเก่าครับ
รุ่นเก่านั้นเลย
เอารุ่นเก่าทั้งนั้นเลย นะครับอืม ปิยพงศ์
แล้ว
ตอนนี้เจ็ดสิบสอง
โอ้ยแข็งแรง
ครับผม
แข็งแรงแข็งแรงมากเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับแม่ครับอร่อยนะ ครับผมสวัสดีครับพี่ครับอร่อยนะสั่งหรือยังครับพี่
สั่งแล้วครับ
สั่งแล้วนะรออีกแป๊บหนึ่งมาอีกแป๊บหนึ่งมาอีกแป๊บหนึ่งมานะครับแต่ทานอาหารให้อร่อยต้องที่นี่นะ
ครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ครัวถั่วแระด้วยนะ
ใช่ครับ ได้เลยครับ
ขอบคุณครับ อร่อยไหมครับ สวัสดีครับคุณแม่ไม่ทานก๋วยเตี๋ยวล่ะ ทานแต่ข้าว อย่าลืมสั่งก๋วยเตี๋ยวตามนะแม่นะ สวัสดีครับขอบคุณมากกดไลค์กดแชร์ให้ครัวถั่วแระด้วยนะครับ สวัสดีครับต้นยิ้มมาเนี่ยต้นยิ้มมาสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ถั่วแระด้วยนะครับครัวถั่วแระนะครับสวัสดีครับเกาเหลาอร่อยมากโอ้กินกับข้าวหมูแดงหมูกรอบสุดยอด ขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับครัวถั่วแระครับขอบคุณครับกาแฟมีนะครับประเทศไทยกาแฟสดมีทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่มอคค่าลาเต้อเมริกาโน่นะครับกาแฟร้อนกาแฟเย็นโกโก้นะครับชาเขียวชามะนาวกาแฟดำและกระทั่ง โอโอขี้โมโห โอยั่ว สวัสดีครับพี่ครับนี่ครับนี่พนักงานเรานะครับแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับนี่ครับลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมูปิ้งสูตรพิเศษสุดครับ อ่าน้ำจิ้มสุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมวและนี่ที่สำคัญครับนี่ อาหารของหวานนะครับสลิมครับนี่สลิมและที่ขาดไม่ได้ครับทานอาหารกันแล้วก็อย่าลืมนะครับนี่ ยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระครับกินปากไม่ใช่เรื่องตลกไม่ได้โกหกต้องยาสีฟันถั่วแระปูฮูปูฮูปูดปูดนี่นะมาดูกันได้อีกหน่อยนึงครับตอนนี้ครับในตู้แช่อันนี้มีอะไรบ้างนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำครัวถั่วแระสูตรพิเศษขอบคุณทุกท่านที่มาอุดหนุนนะครับหมายเลขติดต่อได้เลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง เจ็ด ศูนย์ หก แปด เจ็ดนะครับศูนย์ สอง เก้า หก หก เก้า เก้า หก สองนะครับข้างในนี้เย็นฉ่ำนะครับนี่อาหารสุดติ่งกระดิ่งแมวมากมายหลายหลาก เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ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 ปี และที่สำคัญนะครับที่ขึ้นหน้าขึ้นตามากที่สุดนี่ครับนี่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  นี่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 อะไรรู้ไหม กล้วยครับกล้วยเชื่อมนะครับกล้วยเชื่อมแบบธรรมชาตินะครับสีแดงนี่ไม่ใช่ใหญ่สีนะครับแดงด้วยธรรมชาติครับเรามีมากมายนะครับนี่แม้แต่ข้าวต้มผัดนะครับ สิ่งสุดท้ายครับโอ้โหกะปิคลองโคนนี่สุดยอดเลยนะครับอร่อยมาก ครับน้ำผึ้งเลยน้ำผึ้งเกรดเอนะครับ อันนี้ เดือน น้ำผึ้งเดือนห้าครับ <laughs> นี่ของหมักของดองเรามีนะครับปังเป็นไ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 ง เป็นไงนี่น้องสาวทำนะครับแช่อิ่มนะครับผลไม้แช่อิ่ม หันมาดูทางนี้ครับนี่คือบรรยากาศของ เครื่องยำเครื่องปรุงนะครับอย่าแช่นานครับเดี๋ยวเขาจับได้มีเครื่องปรุงอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้นะครับอันนี้ตู้ตู้หนึ่งนะครับ ของเรามีสองตู้ด้วยกันนะครับอันนี้คุณแอร์นะครับ อยู่กับครัวถั่วแระมาประมาณ สี่สิบกว่าปีครับตอนนี้ท่านอายุประมาณสามสิบห้า ให้มันอยู่ได้ไงสี่สิบปีและอายุสามสิบห้า <laughs> มุกตลกแน่ อันนี้ครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ ข้าวหมูแดงหมูกรอบครับกรอบจริงๆครับ กรอบแบบว่าถึงแม้แต่อยู่ในห้องแช่หรือแช่เย็นนะ เอาออกมาก็ยังกรอบนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นอะไรเอ่ย ทอดมันครับอันนี้พอดีมันหมดแล้วเลยเลยไม่ยังยังไม่ได้ทอดนะครับ อันนี้เจ๊เจ๊ครับอ๋อ
สวัสดีค่ะ
นี่ อันนี้น้องน้องสะใภ้ครับ
น้องเมีย
น้องเออน้องเมียน้องเมียน้องเมียครับ
น้องเมียสิ
สวยกว่าใครในปัตตภีครับ <laughs> คิดถึงน้องเมีย <laughs> นี่คนนะครับคุณนงรักอันนั้นคุณวันดีนี่คุณนงรักนะครับความจริงวันนี้อยู่เพราะว่างานนอกเพิ่งไปส่งมาแล้วก็เพิ่งกลับปกติสองคนนี้จะอยู่งานนอกนะครับนี่ข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับอ้าวคุณโจครับนี่โจโจ โจ โจหนัดซ้ายครับโจหนัดซ้ายวอลเล่วอลเล่บอลนี่ไม่ต้องห่วงครับทางทางบอลนี่สุดยอดครับแต่ทางบ้านนี่โคตรแย่เลยอ่ะ อ๋อนี่คอยครับคุณทองปิวนะครับอันนี้คุณทองปิวนี่คุณทองปิวครับ นี่คุณจะเห็นว่าตรงนี้ว่างเปล่า ความจริงเราขายตอนเช้าคือเรื่องของเราเนี่ยทำไมถั่วแระร้านครัวถั่วแระถึงไวเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับหนึ่งเรามีของสั่งกลับทางบ้าน หนึ่งเตาแล้วก็ทานที่ร้านหนึ่งเตาคือร้านเราจะไม่ให้ลูกค้ารอมากที่อื่นนะครับช้ามากก็โดยปกตินะครับเราจะมีเรื่องราวของ ของแอปอะเขาเรียกอะไรนะ มอไซค์อะ แก๊ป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  ไวมากไม่ต้องรอเลยเพราะฉะนั้นแก๊ปเราจะขายดีมากเพราะว่าบางร้านเนี่ยรอเป็นชั่วโมงแต่ของเราเนี่ยโทรกริ๊งไม่เกินห้านาทีคุณมารับของได้เลยครับนะอันนี้ก็ทักทายนะครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีนะครับอร่อยไหมครับอร่อยนะครับอร่อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครัวถั่วแระด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ครับกดไลค์กดแชร์ให้ครัวถั่วแระด้วยนะครับสวัสดีครับพี่ครับอร่อยนะครับโอ้นี่สองชามเลยครับเป็นไง อ่าขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนี่ครับดูภาพเป็นคนนี้กินสองชามเลยสุดยอดไหมยกนิ้วให้แล้วเป็นไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครัวถั่วแระด้วยนะครับผมนี่โลโก้ประจำร้านครับ เห็นไหม หลายหลากครับหลายหลาก นะราคาอาหารยุติธรรมนะครับ ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับ เอฟ ซี ครัวถั่วแระและก็ เอฟ ซี เชียร์บอลทั้งหลายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านครัวถั่วแระบอกตรงๆนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นต้มยำชนิดไหน แห้งน้ำหรือว่าเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่บะหมี่วุ้นเส้นเนี่ย ทางเราคัดสรรมาให้โดยตลอดนะครับ แล้วก็หมูแดงหมูกรอบก็คัดสรรมาให้เช่นกัน บอกตรงๆว่าทางร้านเรามิอาจบอกท่านได้ว่าอร่อยประมาณไหน แต่มันเป็นมาตรฐานของทางร้านที่ทุกคนยกนิ้วโป้งให้อยู่โดยตลอดครับ นี่เปิดมาปีนี้น่าจะเข้าปีที่ ยี่สิบ แล้วครับ แต่อย่างนี้ยังไม่ได้เอาลงก็เป็นปีที่ สิบเก้า นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ คุณลูกค้านะครับที่เป็นผู้มีอุปการะคุณของเรานะครับตราบใดที่ครัวถั่วแระยังอยู่เมืองนนท์เราจะไม่ขยับขยายไปตรงไหน อันนี้ยังไม่แน่ <laughs> รอโอกาสเท่านั้นเองครับ แต่ไม่ได้ครับ ท่านที่อยู่ด้านแดนไกลขนาดไหนนะครับ ลองขับรถมาหรือว่านั่งแท็กซี่มา หรือจะมาทางไหนก็แล้วแต่ครับ มาลองลิ้มชิมรสครัวถั่วแระของเราได้นะครับ แล้วท่านจะไม่ผิดหวังกับก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำสูตรพิเศษไม่มีเครื่องปรุงวางบนโต๊ะครับผม